สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรธน์พล คนรากหญ้าครับยูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนลุยเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยมาที่ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พูดเร็วไปหน่อยก็ทำให้ พี่ๆถูกๆ <laughs> ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ส่วนหนึ่งของเมืองที่เขาบอกว่า ไม่พูดโกหกนะฮะเพราะว่าเป็นเมืองลับแลนะครับ ใครเข้ามาที่ลับแลแล้วหลง อาจจะหลงนะ หลงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมเข้ามาแล้วยังไม่หลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ารถไถฟอร์ดนะครับคลิปนี้จะพาไปดูรถไถฟอร์ดอยู่กลางป่า แห่งหนึ่งของอำเภอ ลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเป็นรถ รุ่นไหนเป็นอย่างไรสภาพเป็นอย่างไรการทำงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกัน แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ ห่างหายห่างเหินกันไปนาน คลิปนี้พา ทุกคนมาเที่ยวเมืองลับแลครับ เมืองลับแล เข้าไปแล้วจะไม่แลลับนะครับ พาไปดูสวนทุเรียน ที่เมืองลับแลวัดซ่าน ก็เป็นทางคอนกรีตนะครับก็ยังดี แต่ทางคอนกรีตนี่เล็กมากนะครับ ผมจำได้ว่า ซอยนี้ผมเคยมารีวิวรถไถ ครั้งหนึ่งนะครับ รถไถของช่างอะไรนะผมก็ลืมไปแล้วแหละ แล้วก็รถไถดัดแปลงคันนั้นอ่ะ ถูกขายไปที่ประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่ผมกับ อะไรนะ การลูกพญาพิชัยนะครับ มารีวิวกัน โอ้ครับทุกคนเห็นตัวทีก็ ถ้าคนที่รู้จักนะครับก็คงจะรู้นะครับว่าตัวทีหมายความว่าอะไรก็คือ เข้าประเทศลาวได้นะครับ เพราะว่ามีรถคันนี้มี เขาเรียกว่ามีพาสปอร์ตรถนะแต่ที่นี่ไม่ใช่ประเทศลาวนะครับ ที่นี่ประเทศไทยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรธน์พล คนรากหญ้าครับยูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้ผมจะพาทุกคนลุยไปดูรถ นะครับลุยไปดูรถไถฟอร์ดนะที่อยู่ในป่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะบางคนที่กำลังมองหารถไถฟอร์ดนะครับ ก็ติดตามผมไปว่าก่อนที่จะไปถึงนะครับผมจะพาทุกคนดูบรรยากาศที่นี่ฮะ เป็นจุดหนึ่งของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นตำบลฝายหลวง ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่หมู่อะไรนะครับ นี่ ก็จริงๆแล้วก็อำเภอลับแลนี่ก็เป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อนะสมัยก่อนนี่ก็คือเขามีเรื่องราวนะครับมีเรื่องราวมีอะไรเล่าขานกันมานะครับ เมืองลับแล เข้ามาอยู่ในป่าในดงนี่นะ ถ้าเข้ามาคืนนี้จะกล้าเข้ามาหรือเปล่าบุกเข้ามาอยู่ในป่าในดงเลยนะตรงนี้ก็ อำเภอลับแลนะครับ เป็น อะไรเนี่ยแต่เข้ามาในป่ารูทางยังนี่เลยน่าจะเป็นร้านของร้านปอปลาพันไม้หรือเปล่าเนาะ อ๋อใช่ฮะ เป็นร้านปอปลาพันไม้เอามาซื้อที่ตรงนี้ เอาไว้พ่อกล้าพันทุเรียนนะ นี่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่ นี่ดูทางเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ารถไถฟอร์ดนะ รถไถฟอร์ด โอ้โหใช่เลยสวนปอปลาพันไม้สาขา6น้ำชำโอ้โห ทำไมมีหลายสาขาแท้เสียปลาเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย น้ำบาดาลโอ้น้ำบาดาลครับ อ่ะไม่เป็นไรไปดู สาขา6นะครับตัวนี้ โอ้โหในป่าเมื่อกี้ก็ไปดูที่สาขา2ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน อันนี้มาอยู่ที่สาขา6ไปดูกันนะครับพี่น้อง ใครที่ต้องการรถไถนะครับฟอร์ดนะฮะมาดูการทำงานเต็มๆการทำงานยังทำงานอยู่เลยนะครับ โน่นกำลังดันอยู่เลยฮะ เปิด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 นู่นเลย นู่นเลย 6,600 6610ฮะเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆว่ามันเป็นตัวเต็มหรือว่าเป็นลูกผสม นู่นเลยเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้โช มา นี่ฮะกำลังดันดินอยู่เลยนะครับนี่เป็นดินลูกรัง ทุกคนครับ ไปดูใกล้ๆว่าไอ้คันนี้ฟอร์ดคันนี้เป็น รุ่นไหน กำลังทำงานอยู่เลยครับในบริเวณนี้กำลังดันเป็นลูกดันดินลูกรังนะครับ นี่เป็นร้านปอปลาพันไม้สาขา6อยู่ในป่าในอำเภออะไรนะ
อำเภอลับแล
ลับแลตำบลอะไร
ตำบลฝายหลวง
ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแล อาจจะมาดูกัน นี่เป็น6,600หรือ6610
66
6610
6,600ครับ
ใช่เหรอ
6,600อันนี้
เจ้ากองอยู่
บนเนี่ย
แล้วที่อยู่ข้างล่างผมลืมแล้วเนี่ยนานๆรีวิว
6610ครับ
6610อยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่
ถ้าเป็น6610กองอยู่ข้างล่างถ้าเป็นอันนี้
อยู่ข้างบน
6,600เพียงแต่ว่าเอาไอ้ตัวนี้ลกสติ๊กเกอร์มัน เป็นไอดีเล็ก
ไอดีกลม
กลมเล็กเนาะ
ครับ
ไอดีกลมเล็กปั๊มแบน
ครับ
ปั๊มแบนคันเร่งนอกป่ะเนี่ย คันเร่งใน
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
คันเร่งในปั๊มแบนคันเร่งใน ไอดีกลมครับไอดีเตี้ยสูงไอดีสูง
หัวฉีด
หัวฉีดสูง
ไอดีกลม
ไอดีกลม
ปั๊มแบน
ปั๊มแบน
D5
T5 นะครับ T5 เนี่ย
D5 D5N
อันนี้ D5 double N นะ
เขียนไหม
D5 double N 6015 นะครับ อันนี้เป็น serial ของเครื่องนะครับและอันนี้เป็น
เกียร์
เกียร์ serial เกียร์อยู่ไหนเฮีย
นี่ครับ D5
อ๋อตรงนั้นเกียร์ อันนั้น D5 double N 7006A นะครับ
06A แล้วท้าย
แล้วก็ไปดูเราไปดูเฟืองท้ายกัน เฟืองท้าย อันนี้ฝาเขาเรียกฝาครอบเฟืองท้ายตัวนี้เนาะ
ฝาไฮครับฝา
นี่ D3 double N นะ501
ครับ
แล้วก็ไอ้อันนี้ตัวแขนยกนี่ไม่มีรอยเชื่อมเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีรอยเชื่อม
หูลาก
แล้วก็หูลากด้วยนะครับฟอร์ดดูการจะดูฟอร์ดให้ดีนะครับถ้าดูสังเกตดูไอ้พวกเนี้ยถ้าไม่มีรอยเชื่อมมาก่อนเนี่ยแสดงว่าเป็นรถที่ ดีเลยแหละนะครับ
ใช้งานไม่หนักครับ
เป็นรถที่ใช้งานไม่หนัก บางคันนี้ก็เชื่อมนะครับ ใช้งานหนักเชื่อม แต่คันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หูลากแล้วก็ตัวอะไรเขาเรียกอะไรนะแกน
ฝาไฮ
ฝาไฮเหรอแกนฝาไฮใช่ไหมตัวนี้
ลากท้าย D
อ๋อไอตัวนี้นี่ก็ serial เป็นของที่เชื่อมเฟืองท้าย
D4 D4
D4 double N นะฮะ
รหัส
นี่
D5
D5 เสื้อเรียบนะครับ เป็นเสื้อเรียบไม่ใช่เสื้อลายนะครับ พวงมาลัย power ไหม
power ครับ
power นะนี่คือกระปุกพวงมาลัย power ฮะ พวงมาลัย power ล็อกคานนะเนี่ย
ด้านหน้าด้านหน้า ไม่มีรอยเชื่อม
ไม่มีรอยเชื่อมนั่นนี่คานหน้าไม่มีรอยเชื่อมนะครับ
ด้านหน้าสวยๆ
ใบด้านหน้านี่ก็สวยฮะใบด้านหน้านี่เป็น
เต็ม เสีย
C เนาะ CMT
ดูได้ครับ
นี่เลย CMT นะครับด้านหน้า ผานหลังนี่เป็น CMT เหมือนกันครับเป็นผาน 7นะครับ
CMT เหมือนกัน
เป็นผาน7เหมือนกัน
control CMT เนี่ย control CMT
อ๋ออันนี้เป็น control
ครับ
CMT เลย
ครับ
ยางนี้ก็ประมาณ 50%
ครับอย่างหน้าใหม่
แต่ยางหน้านี้ ก็ยังใหม่อยู่เลยนะ ยางหน้านี้สงสัยเปลี่ยนมาใหม่มั้งเนี่ย
ลองฟังเสียงเครื่องดู
เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวดูการทำงานนะครับทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เบื้องต้นก็อย่างที่เห็นนะครับคันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับนี่เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนี่เลย ดูไอก่อน ดูน้ำ ในรถทำงานมารถกำลังทำงานอยู่เลยนะครับทุกคน
งานตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อทำงานแต่เช้าเลยเนาะอันนี้ก็เที่ยงแล้ว
5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้ว เป็นขบวนปกติครับ
เป็นไงเดี๋ยว ทำงานมาตั้งแต่เช้านะเดี๋ยวผมมากำลังมาเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานว่ามันดันดีแค่ไหนนะเดี๋ยวให้ลูกน้อง ดัน เดี๋ยวให้ลูกน้องทดลองให้ดูเลย เครื่องเกียร์เป็นไงบ้าง อากาศร้อนนะครับวันนี้ ที่อุตรดิตถ์อากาศร้อน น่าจะประมาณ เกือบ30 องศาหรือว่า30 กว่าองศาเลยแหละไปดูกัน อากาศร้อนไม่เป็นไรฮะแต่ใจคนจะร้อนเหมือนกับอากาศนะครับ ดันเลยลูกพี่ อันนี้ปรับฮะ โชว์เลยโชว์เต็ม step เลย1,700ด้วยนะครับเนี่ย1,700 CMT โอ้โหนะ เนี่ย โอ้ฟอร์ดนี่ต้นตำรับเลยนะครับ มาประเทศไทยรุ่นแรกๆเลยมันกับเมสซี่อะฟอร์ดเมสซี่นะชาวไร่ชาวนาเมื่อก่อนเนี่ย นานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดอะไรเนี่ย เอาเลยเต็มเลยเต็มมุกกีเลย โชว์เต็มมุกกีไปเลย บอกเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมาขับเองเลยยุ่งเลยขับไม่เป็น <laughs> รีวิวเป็นแต่ขับไม่เป็นนะแต่ขับถ้าขับเป็นนะ รถไถขับไม่ยาก วิ่งดันเกียร์อะไรไม่รู้ กำลังทำรีสอร์ทเลย โอ้โห โอ้โห เป็นไง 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 โอเคครับทุกคน ถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ตอนนี้ 6,600 นะครับ 6,600 ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ ก็ราคานี้ถามว่าต่อรองได้ไหมก็มาต่อรองที่หน้างานได้เลยนะครับทุกคน โทรศัพท์หมายเลข ที่วางอยู่ในหน้าจอขณะนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับได้ชมคลิปการทำงานแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาดูได้ที่ร้านปอปลาพันไม้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็อย่างที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ครับ สอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ